วันเดย์ก็นำเสนอเมนูปลาช่อนผัดฉ่า ทุกคนแลน่ากินไหมอันนี้คือแน่พี่หลวงไปซื้อของมาตำให้เคนแล้วนี่เลยปลาช่อนผัดฉ่าแน่ แน่เทแป้งอย่างมืออาชีพแล้วก็คลุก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  cooking show อันนี้แล้วก็เอาลงไปทอดด้วยน้ำมันที่ร้อนเดือดแปดสิบองศาอันนี้ไม่รู้เดือดเท่าไหร่ <laughs> ตำแดงไปค่อน <laughs> ไอ้ดูมันมีความรู้นี่ก็ทอดลงไปให้มันกรอบกรอบให้มันหอมหอมให้ข้างบ้านเหนื่อยพุงลั่นไปเลยคะนี้แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยทุกคนอันนี้คือเอามาเสด็จน้ำมันเสร็จแล้วเราก็มาผัดฉ่ากันทอแล้วก็ใส่หัวเทียมลงไปคอนผัดผัดผัดไผ่ให้มันเหลืองๆอย่าให้มันเหม็นไหม้นะต่อเดียวมันนี่ขมทีนี้ก็ใส่น้ำมันหอยแล้วทุกคนใส่น้ำมันหอยสักสองช้อนโต๊ะอ่าซีอิ๊วซีอิ๊วกันใส่สักขีดหนึ่งกันภูเขาทองนะทุกคนนะภูเขาทองอ่าแล้วก็อันนี้อะไร น้ำตาลใช่ป่ะน้ำตาลนะสักน้อยน้อยนะเกลือกันนะเกลืออ่าใส่เกลือเป็นหนึ่งช้อนถึงกะใส่ ขึ้นช่ายอ่ากับพริก อ่าผัดขึ้นช่ายโกนผัดขึ้นช่ายโกนผัดไอ้หอมไปเจ็ดบานแปดบานทุกคนถึงก็ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ โอ้ยจ้านี่นะถ้าว่าโทรศัพท์อย่างกลิ่นนะจะบอกเลยว่าทุกคนนั้นพุ่งลั่นกันเม็ดแล้วตอนนี้นั่นคือมันหอมมากๆเลยทุกคนมันข้าวมูกเขา อ่ะตึงเสร็จแล้วถึงก็ต้องทำการอ้ำคำที่หนึ่งเป็นปลือมันก็เชฟโรยค่ะ